คูณ50สุดยอด โอ้โห เหลืออีก 5 ทีนะครับเนี่ยคำเตือน วิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิง ไม่แนะนำให้ทำตาม อายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ สวัสดีครับ ผมโกบอยไก่หอน เอาวันนี้เนี่ยผมอยู่กันในเกม Super Market Spree นะครับของค่าย PG นะ เราจะมาดูกันว่าเกมนี้เนี่ยมันแตกง่ายหรือแตกยากนะครับ แล้วก็อย่าลืมฝากติดตาม Facebook แล้วก็ YouTube ของผมด้วยนะครับโกบอยไก่หอน แล้วก็ Line @line u88 ด้วยนะครับ มาเราเอาที่เท่าไหร่ดี ผมว่า 20 ดีกว่า ไปเทอร์โบ หมุนเทอร์โบไปเลยนะครับ เริ่มเลย มาไหม มาไหม เงียบกริบเลย เงียบ เงียบมาก มาแล้วครับ มา รัวๆรัวๆกันเลย รัวๆกันไปเลย สุดยอด คูณ2โอ้โห เพิ่งเล่นนะครับเนี่ย หมุนฟรี 10 ที ทุกคนคิดว่าผมจะอยู่ที่เท่าไหร่เนี่ย มาแล้ว ไป มาแล้วองุ่น คูณ10สุดยอด เหลืออีก3ทีนะครับ ผมเบ็ดแค่20อะ ไป ถือว่า ผมไปต่อที่40มาเลย เริ่ม โอ้โห ว้าว มาแล้ว เนื้อ กล้วย มา อาหา ส้ม เงียบเลยครับ คือมันแตกง่ายหรือแตกยากนี้ต่อเนื่อง ขออีก ขออีกได้ไหม ไป scatter ยังไม่มาเลยนะครับ โอ้3ตัว3ตัวมาไหมมาไหมมาไหมอีกตัวเดียวอีกตัวเดียวยังไม่มานะครับ โอ้โห อีกตัวเดียวมาไหมอะ มาไหมอะ แต่ก็ยังได้อันนี้อยู่นะครับ ไม่มาแฮะ แง แง มาแล้ว หมุนฟรี10ทีปลาแรมแหละ เออ รัวๆรัวๆกันหน่อยสิ จ้ะ เงียบ <laughs> คูณ25สุดยอด ไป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  เออ มาอีกมาอีก มาอีก มาอีกไหม คูณ50สุดยอด โอ้โห เหลืออีก5ทีนะครับเนี่ย ผมได้ไปแล้วนี่เท่าไหร่นี่ โอ้โห เบ็ดแค่40เองครับ 10,600 สุดยอด สุดยอดไปเลย ไปต่อดีครับ เหลืออีกสัก4ที คูณ5นะครับ เหลือทีเดียว ไป ต่อเนื่อง คูณ13โอ้โห จัดมาครับจุกๆ ไป โอ้โห ถือว่าได้อยู่นะครับ ถือว่าได้อยู่ แล้วก็อย่าลืมติดตาม LINE U88 ไว้ด้วยนะครับ แล้วก็เพจ Facebook YouTube โกบอยไก่หอนนะครับ เรามาต่อกันเลยดีกว่าว่าวันนี้เนี่ยผมจะหยุดที่เท่าไหร่ ผมจะเบ็ดที่เท่าไหร่ดี เราไปดูกัน เอาเท่าไหร่ดี 200 1,000 มันผมว่านะ เอากลางๆไว้ กลางๆ600พอ ไปเลย ไปเลย มาแล้ว อีกแล้ว สุดยอด ต่อเนื่องมาเลยสิครับ 1,700 โอ้โห คูณ2สิครับ ไป รัวๆรัวๆกันเลยทีเดียว ไปครับ ไป คูณ2โอ้โห โอ้โห สวย ไป โอ้โห ต่อเนื่อง ต่อเนื่องไม่หยุด ไม่หยุดเลย ยาวไป ยาวไปดิครับ สุดยอด 3,090 ไป โอ้โห แตกบ่อยนะครับเนี่ย สุดยอด ไป โอ้โห คูณ2มาแล้ว ไป วันนี้ผมจะกอบโกยไปได้เท่าไหร่ เรามาดูกัน สุดยอด คูณ5จัดไปดิ ผมว่านะ ยังไงดี เพิ่มไหม อยากรู้มันจะได้เท่าไหร่อะ ถ้าแบบว่า ผมว่าเพิ่มดีกว่า แบบว่าพอได้แล้วผมเลิกเลย เดี๋ยว เพิ่มมาเลยครับ เพิ่มเป็นเท่าไหร่ดี รู้สึกว่า เพิ่มเป็น 1,000 ไหม 1,000 ไปเลยดีกว่า ไป สุด โอ้โห ไปต่อดีไหมเนี่ย มาแล้ว มาแล้ว สุด คูณ3 โอ้โห สุดยอด โอ้โห ถือว่าผมพอดีกว่า เพราะว่าผมทุน 2,000 เนี่ย แต่ผมได้มา 20,000 ถือว่า 10 เท่าเลยนะ ผมว่าเกม PG เนี่ยเขาแตกง่ายแตกจริงนี่ scatter รัวๆไปเลย ก็วันนี้นะครับ อย่าลืมติดตามโกบอยไก่หอน แล้วก็ลายยู88ไปด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ